สวัสดีครับ วันนี้เรามาตักแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ สายพันธุ์กรมวิชาการเกษตรขึ้นจากบ่อนะครับ แหนแดงกำลัง ได้ที่นะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ นะครับกำลังสวยๆเลยนะครับผม ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปครับกำลังได้อายุกำลังดีครับ ครับ ลูกค้าที่สั่งไว้รอรับได้เลยนะครับ นี่ครับแหนสวยงามมากนะครับ เขียว มีรากยาวนะครับรากยาวรากเยอะนะครับเนี่ยครับ เป็น สายพันธุ์กรมวิชาการเกษตรนะครับรากยาว ใบดกใบหนาใบใหญ่นะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับจะตักขึ้นให้ลูกค้านะครับ ของเรามีหลายบ่อนะครับ อยู่ที่ แปลงเพาะพันธุ์ของเรามีอยู่ประมาณสี่สิบบ่อนะครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับ มาดูนะครับ เราจะตักขึ้นมาพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะครับ จะทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็จะทำการแพ็คให้ลูกค้านะครับ สังเกตนะครับรากยาวสีดำนะครับ ตัวแหน ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปกำลังดีครับผม ราก ยาว ใบใหญ่หนานะครับผม สายพันธุ์กรมวิชาการเกษตรไมโครฟินล่าครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับ นะครับ แปลงเพาะพันธุ์ของเรานะครับ เราจะไม่ใส่น้ำลึกนะครับ บ่อไม่ใส่น้ำลึกจะใส่ดินหรือไม่ใส่ดินก็ได้ แต่ที่จำเป็นที่สุดก็คือ อ่าปุ๋ยคอกนะครับ เป็นขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดครับ